ลูบหัวหรือจับแก้ม
โอ้นี่เลือกยากมากเลยอ่ะ
เฮ้ยชอบ
ทั้งสองอย่างนั่นครับ
เฮ้ยเลือกไม่ได้หรอ
เลือกไม่ได้ครับถ้าอยากเป็นแฟนผมก็ต้องโดนผมลูบหัวแล้วก็จับแก้ม
อยากเห็นจัง อยากเห็น
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
อ่ะแล้วภูวินล่ะภูวิน
จับแก้มครับ
อยากเห็นอยากเห็นก่อน
กาแฟหรือชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกแล้วกันครับ
ทั้งคู่ครับ
เฮ้ย สายกิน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 
ผ้าใบหรือคัชชู
คัชชูกันนะ
คัชชูคืออะไร
รองเท้าเข้าไปเฮ้ยรองเท้าชู
อ๋อ
สีดำ
ผ้าใบครับผม
ผ้าใบครับ
เฮ้ย
กอดหรือจูบ
จูบครับผม
ได้หมดครับ
อะไรนะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
แล้ว
เรียบหรูหรือวินเทจ
ได้ทั้งคู่นะครับได้ทั้งคู่ครับผมอันเนี้ย
ขอมินิมอลครับ
อันนี้แบบแนวอันนี้แบบแนว
คือไม่ชอบทั้งสองชอบมินิมอลโอเคโอเค
จีบก่อนหรือรอให้เขาจีบ
จีบก่อนครับ
ชอบก็จีบดิ
ตอบคำถามแล้วบอกใคร
ตอบคำถาม ก็แหม
จุ๊บหน้าผากหรือจุ๊บแก้ม
ทั้งสองอย่างเลยครับ
จุ๊บปากได้ไหม
ไม่มาดิ
เอาข้ามขั้นตลอด
ข้ามขั้นตลอดเลย
เฮ้ย advance อ่ะชอบชอบชอบ ต่อ
ทำอาหารเองหรือสั่ง Delivery
ทำเอง
สั่งเดลิเวอรี่
ตอบ
สั่งเดลิเวอรี่ครับผม
ทำเองครับ
เราหิวแล้ว
เขาอยู่แล้วเขาอยู่แล้ว
ข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว
ข้าวครับ
ข้าวครับ
ขนมไทยหรือเบเกอรี่
เบเกอรี่ครับผม
ได้หมดครับ
ได้หมดเขาใส่กินเขาใส่กิน
กินหมดครับ
เซ็ตผมหรือไม่เซ็ตผม